วิธีการลบ DAC สมมติว่ามีการทำ DAC เอาไว้แล้วตรงนี้ เส้น reference DAC ตัวนี้ เราอยากจะลบมัน เข้ามาที่ เมนูของความเป็น DAC ก่อนหน้าหลักหน้าหลักหน้านี้ หมุนมาที่ DAC TCG ตัวนี้ โอเคเข้าไป มาวิ่งมาในส่วนของ Record Enter เข้าไป Enter เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปรับมาที่ finishing ตัวนี้ถ้าเราอยากจะลบมันทำไงดี เขาบอกว่า DAC active delete exit curve ต้องลบมันก่อนก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้อ่าทำไงดี ทำอะไรได้บ้าง เราอยากจะลบตัวนี้มันสโตอยู่ทำไงดี เข้าไปที่รูปบ้าน หาส่วนที่เป็น DAC ให้เจอ ดู configuration มัน ตรงไหนมีคำว่า DAC เกี่ยวข้องกับเรา evaluation ไหม นี่อยู่แถวๆโซนนี้ evaluation เราก็มาเลือกหาส่วนที่มีความเป็น DAC TCG ตัวนี้ อ่าเข้าไป อืม มันบอกว่า reference review loss เพื่อทำการ confirm จะเปลี่ยนตัวนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนี้กดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกัน กดทิ้งก่อน อืมกดได้ อ่าพอออกมาปุ๊บ DAC ก็จะหายไปนี่คือวิธีการลบ DAC คือเราเข้าที่ตัวเมนูที่เป็น DAC ตัวนี้ให้ได้ แบบนี้พอเรากด เข้ามาตรงนี้คือการที่เราจะสามารถทำมันใหม่ได้นี่คือการลบ DAC ก่อนแล้วทำใหม่ กรณีที่มี DAC อยู่และคาอยู่ แล้วมันเครื่องไม่สามารถให้เราทำอะไรต่อได้